สวัสดีครับ มิตรรักนักเสี่ยงโชค เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผม จะเอาสูตร สองตัวล่าง ตรงๆสิบสอง สิบสองคู่มาฝากนะครับ สองตัวล่างสิบสองคู่ตรงๆนะครับสถิติเข้ามาเก้างวดนะครับ โดย หลักสิบล่าง สี่ตัวนะครับ และหลักหลักหน่วยล่างสามตัว เมื่อจับคู่กันแล้วจะได้สิบสองคู่ตรงๆนะครับ เราไปดูวิธี คิดของหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบคือผมจะใช้ หลักหมื่นนะครับใช้หลักหมื่น บวกกันแปดครั้งนะครับ บวกด้วย หลักสิบบนสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วย เลขสองคงที่ครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มสองแต้มนับเพิ่มสามแต้มนับเพิ่มสามแต้มนะครับก็จะได้หลักสิบล่าง สี่ตัวนะครับ และส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับผมก็จะใช้ หลักพันนะครับหลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสี่ครั้งนะครับและบวกด้วย หลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยเลขสองคงที่ผลลัพธ์นับเพิ่มสามแต้มนับเพิ่มสองแต้มนะครับ ก็จะเป็น หลักหน่วยล่างสามตัวนะครับเป็นหลักหน่วยล่างสามตัวนะครับ สูตรนี้เดินมาเข้ามาเก้างวดติดนะครับ ผมจะทำให้ ชม ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก สิงหานะครับโดยใช้ ผลรางวัลของงวดวันที่หนึ่งสิงหาเป็นตัวตั้งนะครับ หลักสิบ งวดวันที่สิบหกสิงหาได้ศูนย์ สอง ห้า แปดนะครับหลักหน่วยได้สาม หก แปดนะครับ ก็มาจับคู่กันตรงๆได้ สิบสองคู่นะครับ ผลของงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับเลขสองตัวล่างเลขที่ออกคือแปด แปดนะครับแปด แปด เราไปดูหลักสิบนี่นะครับแปดหลักหน่วยแปดนะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับเข้าแปด แปดนะครับ ไปดูงวดวันที่ หนึ่งกันยายนนะครับ ก็ใช้ผลจากงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับหลักสิบ บวกกันแล้วได้สี่ หก เก้า สองนะครับหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับสี่ตัวนะครับสี่ หก เก้า สอง ส่วนหลักหน่วยได้แปด หนึ่ง สามนะครับจับคู่กันได้สิบสองคู่นะครับ ผลของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองตัวล่างเลขที่ออกก็คือเก้าแปดนะครับ เก้านะครับหลักสิบแปดหลักหน่วยนะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับเก้าแปดนะครับ ไปดูงวดวันที่ สิบหกกันยายนนะครับ หลักสิบสี่ตัว บวกแล้วได้ศูนย์ สอง ห้า แปดนะครับเด่นหลักสิบสี่ตัวศูนย์ สอง ห้า แปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยได้สี่ เจ็ด เก้านะครับ มาจับคู่กันได้สิบสองคู่ตรงๆนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับ งวดวันที่ สิบหกกันยายนสองตัวล่างเลขที่ออกก็คือห้า เจ็ดนะครับเราไปดูหลักสิบครับนี่นะครับหลักสิบเลขห้าหลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับเข้าตรงๆนะครับ สถิติเดินมาเก้างวดนะครับเดินมาเก้างวด งวดวันที่หนึ่งธันวาคมถ้าสูตรเดินต่อก็คือเป็น จะเป็นงวดที่สิบนะครับจะเข้าเป็นงวดที่สิบ ไปดู งวดวันที่หนึ่งตุลาเลยนะครับ ผลก็ใช้จากงวดวันที่สิบหกกันยายนเป็นตัวตั้งนะครับ หลักหมื่นบวกกันแปดครั้งบวกด้วยหลักสิบบนสองครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งครับ บวกเลขสองคงที่นะครับผลลัพธ์นับเพิ่มสองแต้มนับเพิ่มสามแต้มนับเพิ่มสามแต้มนะครับ เป็นหลักสิบล่างสี่ตัวนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมก็จะได้เด่นหลักสิบเจ็ดเก้าสองห้านะครับ ส่วนหลักหน่วยเราใช้หลักพัน ของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสี่ครั้งบวกด้วย หลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขสองคงที่นะครับ หลักหน่วย ล่างงวดวันที่หนึ่งตุลาคมได้เก้าสองสี่นะครับจับคู่กันก็จะได้สิบสองคู่นะครับจับได้สิบสองคู่ ไปดูผล เลขที่ออกครับสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งตุลาคมออกห้าเก้านะครับหลักสิบนี่นะครับเลขห้านะครับหลักหน่วยเลขเก้านะครับ เข้าตรงๆนะครับ ไปหาผลงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ ผลงวดวันที่สิบหกตุลาคม หลักสิบบวกกันแล้วได้สามห้าแปดหนึ่งนะครับ ได้หลักสิบสี่ตัวนะครับ สามห้าแปดหนึ่ง ส่วนหลักหน่วยงวดวันที่สิบหกตุลาคมบวกได้ห้าแปดศูนย์นะครับจับคู่กันได้สิบหกคู่นะครับอ่าสิบสองคู่นะครับท่านโทษสิบสองคู่นะครับ เราไปดูผล ของงวดวันที่สิบหกตุลานะครับสองตัวล่างเลขที่ออกสามแปดนะครับ นี่นะครับหลักสิบเลขสามหลักหน่วยเลขแปดนะครับ ไปดูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหลักสิบบนเอ้ยหลักสิบล่างแบบสี่ตัวนะครับ บวกลบกันแล้วได้สี่หกเก้าสองนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยได้ศูนย์ สาม ห้านะครับ จับคู่สิบสองคู่นะครับ เราไปดูผล ของรางวัล เลขท้ายสองตัวล่างเลยนะครับของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลขที่ออกคือสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ นี่นะครับหลักสิบ หลักหน่วยนะครับเข้าสี่ศูนย์นะครับยังเดินดีต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ ดูงวดวันที่สิบหกกันยาอ่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับ หลักสิบ ล่างสี่ตัวได้สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับสองสี่เจ็ดศูนย์ หลักหน่วยได้ สี่ หนึ่งสี่หกนะครับหนึ่งสี่หก ผล รางวัลเลขท้าย สองตัวล่างงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนคือเลข สี่หกนะครับ นี่นะครับหลักสิบคือเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขหกนะครับ นี่คือสูตรใหม่นะครับผมย้ำว่าสูตรใหม่เดินมาเก้างวดเข้ามาเก้างวดติดนะครับ เราไป หาผลของงวดวันที่หนึ่งธันวาคม นะครับ จะเป็นจะเข้าเป็นงวดที่สิบ อย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับ โดยวิธีคิดก็จะใช้ หลักหมื่นบวกกันแปดครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบบนสองครั้งบวกด้วยหลัก หน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยเลขสองคงที่นับเพิ่มสองแต้มนับเพิ่มสามแต้มนับเพิ่มสามแต้ม อันนี้คือหลักสิบล่างแบบสี่ตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างเราใช้เด่นสามตัวนะครับ ก็จะใช้หลัก พัน ของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสี่ครั้งบวกด้วยหลักร้อยของสามตัว ล่างครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยเลขสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์นับ ขึ้น สามแต้มเพิ่มสองแต้มก็จะได้หลักหน่วยล่างสามแบบสามตัวนะครับสถิติเก้างวดนะครับ แล้วเราไปจับคู่อ่าผมจะจับคู่ไว้นะครับจับคู่ไว้ให้ชม สองตัวล่างสิบสองคู่สำหรับงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับ หลักสิบคือ นี่นะครับ หลักหลักหลักสิบล่างนะครับ หกแปดหนึ่งสี่นะครับ วี เอส หลักหน่วยจับคู่กับหลักหน่วยเจ็ดศูนย์สองนะครับ นี่เราจับคู่ไว้ คือ หกเจ็ดหกศูนย์หกสองนะครับแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับ สี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่สอง เราได้ เลขล่าง สองตัวตรงๆสูตรใหม่ แบบสิบสองคู่ตรงๆนะครับ วันที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกสามเราต้องรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ลุ้นให้สูตรเดินต่อนะครับลุ้นให้สูตรเดินต่อ ก็ ใครที่ได้ชมคลิป ของ สองตัวล่างสิบหกคู่ไปแล้วนะครับ ก็ลองเอา ชนกันดูนะครับ สองตัวล่างสิบสองคู่นะครับสองตัวล่างสิบสองคู่ สองตัวล่างสิบหกคู่นะครับ เราลองมาจับชนกันดูนะครับนี่ครับ มีมีชนอะไรเลขอะไรบ้างเอ่ย ผมเน้นให้นะครับ อ่าหนึ่งศูนย์อยู่หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์นะครับ นี่คือ ชุดชนนะครับหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งมีไหม หนึ่งสองนะครับ เลข หนึ่งสองนะครับ มีชนอีกหรือไม่ สี่สองสี่สอง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ นี่นะครับ สองตัวล่างตรงๆมีชนกันสี่ชุดนะครับ สี่ชุด คือสี่สองสี่ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะครับ ชนกันสี่ชุดตรงๆนะครับ เราก็ เราไปลุ้นกันดูนะครับ นี่คือจุดจุดเน้นนะครับเน้นจากสองสูตรที่ชนกันนะครับ คือ หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งสอง สี่ศูนย์สี่สองนะครับ เราเน้นไว้สี่ชุดนะครับ แล้ว ผมจะ มาฟันธงให้ ทีหลังอีกนะครับว่า สี่ชุดนี้ เราจะเลือกชุดไหนเป็นชุดวัดใจนะครับ สำหรับสี่ชุดนี้ก็ เอาไป เก็บไว้ในใจก่อนนะครับถ้ามีตรงใจก็ ไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สี่ศูนย์ สี่สองนะครับ เราได้ เลขเด่น สี่ชุด จากชุดเน้น นะครับ เน้นไว้ เน้นไว้ให้ครับ เน้นไว้ให้สี่ชุดนะครับ ก็ถ้ามีตรงใจก็เอาไป หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ หรือเอาไปชมกับเอาไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นเอาไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูว่ามีเลขไหนที่ตรงกับอาจารย์ท่านอื่นบ้างเราก็เน้นไปที่ตัวนั้นนะครับ สองตัวล่างสี่ชุดเน้นๆ ยังไงก็ลองเอาไปเทียบเทียบ กับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับ ถ้ามีตรงใจ ก็ไปเอาไป หาเก็บลอตเตอรี่ไว้ลุ้นนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว คลิปหน้าผมมี สูตรเด่นบนสองตัวมาได้หนึ่งถึงสองตัวมาฝากอีกสูตรนึงนะครับสูตรเป็นสูตรใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าลืมแนะนำเพื่อนให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ